สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเศษดินที่ปลายเล็บ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติของพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ในสมัยพุทธกาล ผู้เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง นั่นก็คือพระเจ้าปเสนทิโกศล เรื่องราวของพระองค์จะมีความน่าสนใจอย่างไรนั้น มาติดตามรับชมและรับฟังกันเลยครับ พระเจ้าปเสนทิโกศลเป็นพระโอรสของพระเจ้ามหาโกศล ทรงสำเร็จศิลปวิทยาจากสำนักตักกศิลา พร้อมกับพระเจ้ามหาลิชวีแห่งแคว้นวัชชี และเจ้าชายพันธุละแห่งแคว้นมัลละ หลังจากเสด็จกลับมายังแคว้นโกศล พระราชบิดาทรงเห็นความปรีชาสามารถของพระโอรส จึงได้สถาปนาขึ้นเป็นกษัตริย์ ปกครองแคว้นโกศลสืบแทน พระองค์ทรงมีความศรัทธาอย่างแน่นแฟ้นในพระพุทธศาสนา ทรงคุ้นเคยกับพระพุทธเจ้าเป็นอย่างยิ่ง ทั้งยังมีพระชนมายุเท่ากับพระพุทธเจ้า สาเหตุที่ทำให้พระองค์และพระพุทธเจ้าทรงมีความเข้าใจอันดีต่อกัน เริ่มจากตอนต้นพุทธกาล พระเจ้าปเสนทิโกศลได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเป็นครั้งแรก ขณะประทับอยู่ณกรุงสาวัตถี พระองค์ทูลถามพระพุทธเจ้าว่า บรรดาคณาจารย์เจ้าลัทธิทั้งหลายที่มีผู้เลื่อมใสเป็นจำนวนมาก ยังมิกล้าที่จะกล่าวคำว่าตนเองได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ส่วนพระองค์เป็นผู้ใหม่ต่อเพศบรรพชิต ทั้งอายุก็ยังน้อย ไฉนจึงกล้ากล่าวคำว่าตรัสรู้ด้วยปัญญาของพระองค์เอง พระพุทธเจ้ามิได้ตรัสตอบโดยตรง แต่ทรงยกอุทาหรณ์ว่า บุคคลไม่ควรดูหมิ่นในสิ่งสี่ประการนี้คือ ราชา ภิกษุ งู และไฟ เนื่องจากเห็นว่ายังเยาว์วัย หรือเป็นเพียงแต่สิ่งเล็กน้อย เพราะทั้งสี่ประการที่กล่าวมานี้ อาจทำให้เกิดคุณและโทษ แม้กระทั่งถึงแก่ชีวิตได้ เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสจบลง พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงมีความเลื่อมใส กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ทรงยกข้าพระองค์ซึ่งตกไปในอสัทธรรม ไว้ในสัทธรรม เหมือนบุคคลที่หงายของที่คว่ำ ทรงเปิดพระศาสนาที่มิจฉาทิฏฐิปิดไว้ ทรงกระทำทางสวรรค์และนิพพานให้แจ้งชัดแก่ข้าพระองค์ เสมือนทรงบอกทางแก่ผู้หลงทาง ทรงชูดวงประทีปคือพระธรรมเทศนาที่กำจัดความมืดคือโมหะ แก่ข้าพระองค์ผู้ไม่เห็นคุณของพระรัตนตรัย ข้าพระองค์ขอถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระภิกษุสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสก ผู้ถึงสรณคมจนตลอดชีวิต หลังจากนั้นมา เมื่อมีโอกาสก็จะเสด็จไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่เนืองๆ เพราะความรักเคารพในพระพุทธองค์ ครั้งหนึ่งเมื่อมาเฝ้าได้เข้าไปหมอบแทบพระบาท พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามว่า มหาบพิตรมีเหตุอันใดหรือจึงแสดงความรักความเคารพต่อตถาคตถึงเพียงนี้ พระเจ้าปเสนทิโกศลทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันมีความเลื่อมใสในพระองค์ผู้ตรัสรู้โดยชอบ เลื่อมใสในพระธรรมอันพระองค์ตรัสไว้ดีแล้ว เลื่อมใสในพระสงฆ์ของพระองค์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญประโยชน์อันยิ่งใหญ่แก่ชาวสาวัตถี พระองค์ทรงกระทำให้ชาวสาวัตถีตั้งอยู่ในกุศล ดำรงอยู่ในความดี นอกจากนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงกราบทูลความเลื่อมใสเทิดทูนในพระปัญญาอันยอดยิ่ง และความเคารพรักที่มีต่อพระพุทธองค์อีกหลายประการ ในที่สุดได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นกษัตริย์ หม่อมฉันก็เป็นกษัตริย์ พระชนมายุของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็เท่ากับอายุของหม่อมฉัน ด้วยเหตุนี้หม่อมฉันจึงได้มีความรัก ความเคารพนบนอบเป็นอย่างยิ่งในพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงได้แสดงอาการฉันมิตรเช่นนี้ ตรัสดังนี้แล้วกราบทูลลาหลีกไป เมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จหลีกไปแล้วไม่นาน พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงรับสั่งให้หาภิกษุทั้งหลาย ตรัสว่า พระเจ้าปเสนทิโกศลพระองค์นี้ได้ตรัสธรรมเจดีย์ คือวาจาเคารพธรรม เธอทั้งหลายจงเรียนธรรมเจดีย์นี้ไว้ ธรรมเจดีย์นี้ประกอบด้วยประโยชน์ เป็นเบื้องต้นของพรหมจรรย์ พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสร้างอารามแห่งหนึ่ง ซึ่งมีบริเวณใกล้เคียงกับพระเชตวันวิหาร พระราชทานนามว่าราชการาม อารามแห่งนี้หลังจากพระนันทกะเถระแสดงนันทโกวาทสูตรแก่เหล่าภิกษุณีแล้ว ก็ถือเป็นอารามของภิกษุณีในกรุงสาวัตถีสืบมา โดยปกติแล้วพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงหลงไหลในรสชาติของอาหารเป็นอย่างยิ่ง ทำให้พระองค์เป็นผู้ที่กินจุ จนบางครั้งเกิดความอึดอัดในพระวรกาย พระพุทธเจ้าประสงค์จะให้พระเจ้าปเสนทิโกศลมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ จึงได้ตรัสคาถาบทหนึ่งความว่า บุคคลควรรู้จักประมาณในการบริโภค ร่างกายจะได้แข็งแรงและมีอายุยืนยาว ทรงมอบคาถานี้ให้แก่เจ้าชายสุทัศนะ พระนัดดาของพระเจ้าปเสนทิโกศล เป็นผู้กล่าวทุกครั้ง ก่อนที่พระราชาจะเสวยพระกายหาร ทำให้พระเจ้าปเสนทิโกศลมีความสำรวม เสวยแต่พอประมาณ พระเจ้าปเสนทิโกศลมีพระมเหสีนามว่าพระนางมัลลิกา ซึ่งพระองค์ทรงเสน่หาเป็นอย่างยิ่ง เพราะพระนางเป็นผู้ทรงปัญญา เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นก็จะปรึกษากับพระนางเพื่อหาทางแก้ไข ครั้งหนึ่งพระเจ้าปเสนทิโกศลมีพระประสงค์จะทำพิธีบูชายัญ ด้วยการใช้ชีวิตสัตว์เป็นจำนวนมากเป็นเครื่องสังเวย พระนางมาริกาไม่เห็นด้วย เพราะทราบดีว่าสิ่งมีชีวิตทั้งปวงย่อมรักชีวิตของตน ไม่ต้องการให้ผู้ใดมาทำลาย จึงได้ถวายความเห็นว่าควรไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อให้พระองค์ทรงแนะนำ พระเจ้าปเสนทิโกศลไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ทูลความดำริให้ทรงทราบ พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องเกี่ยวกับจริยธรรมหลายประการ ทำให้พระเจ้าปเสนทิโกศลเลิกล้มพระดำริที่จะกระทำพิธีบูชายัญด้วยการใช้ชีวิตสัตว์เป็นเครื่องสังเวยอีกต่อไป นอกจากพระนางมาริกาแล้ว พระเจ้าปเสนทิโกศลยังมีพระมเหสีอีกพระองค์หนึ่ง เป็นพระพี่นางของพระเจ้าพิมพิสาร ทั้งยังทรงดำริที่จะไปผูกพันกับเหล่าศากยวงศ์เพื่อความสัมพันธ์ที่จะได้ใกล้ชิดกับพระพุทธเจ้ามากยิ่งขึ้น จึงได้ส่งอำมาตย์เป็นตัวแทนพระองค์ไปยังกรุงกบิลพัส ตรัสขอพระธิดาพระองค์ใดพระองค์หนึ่งในศากยวงศ์มาเป็นพระเทวี เหล่าศากยวงศ์ส่งเจ้าหญิงวาสภคติยา ธิดาของพระเจ้ามหานามะ ซึ่งถือกำเนิดจากนางทาสี นามว่านาคมนทาไปถวาย เจ้าหญิงวาสภคติยาได้ให้กำเนิดพระโอรส นามว่าวิทูทพะ ต่อมาเมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงทราบถึงชาติกำเนิดของเจ้าหญิง ก็ทรงพิโรธ รับสั่งให้ถอดเจ้าหญิงและพระโอรสออกจากเชื้อพระวงศ์ลงไปเป็นทาสรับใช้ พระพุทธเจ้าเสด็จไปแนะนำการอันควร ด้วยการยกชาดกขึ้นมาแสดง ความว่าข้าทาสบริวารทั้งปวง ซึ่งเป็นบุคคลที่ไม่ได้เกี่ยวพันกันเลย ผู้เป็นหัวหน้าครอบครัวยังอุปถัมภ์ได้ แต่นี่คือบุตรอันเป็นสายโลหิตแท้ๆของตน เหตุใดจึงไม่ยอมรับเลี้ยงดู พระเจ้าปเสนทิโกศลคลายความพิโรธ รับสั่งให้เจ้าหญิงวาสภคติยา และเจ้าชายวิทูทภะพระโอรส กลับมาดำรงอยู่ในฐานะเชื้อพระวงศ์ดังเช่นเดิม ต่อมาตอนปลายสมัยพุทธกาล พระเจ้าอชาตศัตรูโอรสของพระเจ้าพิมพิสาร ซึ่งเจริญวัยแล้ว หลงเชื่อคำยุยงของพระเทวทัต จึงได้ปลงพระชนของพระเจ้าพิมพิสารพระราชบิดา ในการนี้ทำให้พระนางโกศลเทวี พระมารดาต้องสิ้นพระชนม์ตามไปด้วย ด้วยความเสียพระทัยในการสูญเสียพระราชสวามี อันเนื่องมาจากการกระทำของพระโอรส ซึ่งพระนางเป็นผู้ให้กำเนิด ความทราบถึงพระเจ้าปเสนทิโกศลทำให้ทรงพิโรธเป็นอย่างยิ่ง ตรัสว่าผู้ที่กระทำปิตุฆาต แล้วยังทำให้พระน้องนางของพระองค์ต้องสิ้นพระชนม์ตามไปด้วย ไม่ควรจะมีสิทธิ์ปกครองหมู่บ้าน ซึ่งแต่เดิมอยู่ในความปกครองของแคว้นโกศลอีกต่อไป จึงได้ยกกำลังไปยึดคืน พระเจ้าอชาตศัตรูส่งกำลังออกมาป้องกัน การต่อสู้ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะหลายครั้ง ครั้งสุดท้ายพระเจ้าอชาตศัตรูเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ทั้งนี้เพราะในคืนหนึ่ง เหล่าทหารที่ออกตระเวนความสงบเรียบร้อย เป็นการป้องกันมิให้ศัตรูล่วงล้ำเข้ามายังบริเวณค่ายของฝ่ายโกศล ขณะเดินผ่านอารามแห่งหนึ่ง ได้ยินเสียงภิกษุสนทนากัน รูปหนึ่งกล่าวว่า พระเจ้าปเสนทิโกศลเป็นพระราชาที่ไม่ฉลาด ไม่รู้จักวิธีการจัดกำลังเพื่อโอบล้อมศัตรู แล้วเข้าทำการพร้อมกันทุกด้าน ศัตรูก็จะพ่ายแพ้ไปเอง พระราชาองค์นี้คิดแต่จะเข้าทำการเพียงด้านเดียว จึงต้องประสบความพ่ายแพ้หลายต่อหลายครั้ง เหล่าทหารได้ยินดังนั้น ก็นำความไปกราบทูลพระเจ้าปเสนทิโกศล พระราชาได้ให้จัดกำลังใหม่ตามคำของภิกษุองค์นั้น การต่อสู้ในครั้งนี้จึงได้ประสบกับชัยชนะ ฝ่ายโกศลได้จับพระเจ้าอชาตศัตรูได้ พระเจ้าปเสนทิโกศลรับสั่งให้จองจำไว้ในฐานะนักโทษ แต่เนื่องจากความสัมพันธ์ทางสายโลหิต พระเจ้าปเสนทิโกศลจึงเปลี่ยนเป็นการเกลี้ยกล่อม จนกระทั่งพระเจ้าอชาตศัตรูได้สำนึก ยอมปฏิญาณว่าจะไม่ก่อเหตุใดๆอีก พระเจ้าปเสนทิโกศลจึงได้ปล่อยให้เป็นอิสระ และยังพระราชทานพระนางวชิรา พระธิดาของพระองค์ให้เป็นพระเทวี พร้อมทั้งหมู่บ้านอันเป็นกรณีพิพาทคืนไปดังเดิม เหตุการณ์ระหว่างแคว้นโกศลและแคว้นมคธจึงสงบลง ก่อนหน้าเหตุการณ์นี้ไม่นาน เจ้าชายพันธุละ พระสหายร่วมการศึกษา ณ สำนักตักกศิลา เกิดมีปัญหาความขัดแย้งกับเหล่าพระญาติในแคว้นมัลละ จึงได้เข้ามาพำนักอยู่ในกรุงสาวัตถี พร้อมกับพระชายาและบรรดาโอรส พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงมอบหมายให้เจ้าชายพันธุละเป็นผู้ตัดสินคดีหนึ่ง ผลการตัดสินทำให้คณะตุลาการเดิมไม่พอใจ เนื่องจากต้องสูญเสียประโยชน์เป็นอันมาก จึงพยายามทูลยุยงให้พระเจ้าปเสนทิโกศลกำจัดเจ้าชายพันธุละ พระเจ้าปเสนทิโกศลหลงเชื่อ จึงได้ให้เจ้าชายพันธุละและโอรสออกไปปราบผู้ก่อความไม่สงบบริเวณชายแดน แล้วให้กำลังอีกส่วนหนึ่งคอยไปซุ่มอยู่ เพื่อสำเร็จโทษเจ้าชายและโอรสในขณะเสด็จกลับ ต่อมาพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงทราบความจริง จึงได้แต่งตั้งทีฆการายนะ หลานของเจ้าชายพันธุละเป็นเสนาบดี เพื่อที่จะลบล้างความผิดของพระองค์ ทีฆการายนะซึ่งยังคงแค้นเคืองการกระทำของพระเจ้าปเสนทิโกศลอยู่ ยอมรับตำแหน่งเพื่อรอโอกาสที่จะยึดราชบัลลังก์ โอกาสมาถึงในขณะที่พระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จไปเฝ้าพระพุทธองค์ยังหมู่บ้านหนึ่งในแคว้นสากยะ พระเจ้าปเสนทิโกศลดำริว่าการเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วยเครื่องทรงของกษัตริย์เป็นการไม่สมควร จึงมอบเครื่องราชูปโภคทั้งปวงให้ทีฆการายนะเป็นผู้รักษาไว้ เสด็จไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแต่เพียงลำพังพระองค์เดียว ทีฆการายนะได้นำเครื่องราชูปโภคกลับไปมอบแก่เจ้าชายวิฑูฑภะเพื่อให้ดำรงตำแหน่งกษัตริย์แทนต่อไป ทิ้งไว้แต่ม้าทรงและนางทาสีผู้หนึ่ง เมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จกลับออกมา นางทาสีจึงได้กราบทูลความนั้นให้ทรงทราบ พระราชาเสด็จขึ้นม้าขับตรงไปยังกรุงราชคฤห์เพื่อจะขอกำลังจากพระเจ้าอชาตศัตรูมาช่วย ขณะเสด็จถึงกรุงราชคฤห์เป็นเวลาที่ประตูเมืองปิดแล้ว พระเจ้าปเสนทิโกศลต้องเสด็จไปประทับยังศาลาที่พำนักของคนเดินทางหน้าประตูเมือง พระองค์บรรทมอยู่ณที่นั้น เนื่องจากทรงพระชรามากแล้ว ประกอบกับความเหน็ดเหนื่อยในการเดินทาง พระเจ้าปเสนทิโกศลจึงได้เสด็จสวรรคตในคืนนั้นเอง พระเจ้าอชาตศัตรูทราบข่าวในวันรุ่งขึ้น จึงได้เสด็จไปนำพระศพมากระทำพิธีถวายพระเพลิงอย่างสมพระเกียรติ ทั้งในฐานะของพระราชาแห่งแคว้นโกศล และในฐานะของพระมาตุลาของพระองค์เองด้วย ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสุขที่แท้จริง มิตรไมตรีที่แท้จริง สันติสุขที่แท้จริง ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข สนับสนุนการจัดทำคลิปโดย เพจธรรมะประกัน เพราะชีวิตคือความไม่แน่นอน ประกันชีวิตจะช่วยให้ผ่านความไม่แน่นอนไปได้อย่างมั่นคง ดูแลโดยตัวแทนคุณภาพจากบริษัท เอ ไอ เอ สนใจติดต่อ